สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมไม้ประดู่กันนะครับผมว่า จะสวยแค่ไหนนะครับผม เข้ามาแล้วครับไม้ประดู่เป็นไม้ที่หายากนะครับ ลายสวยๆโดดเด่นเลยนะครับ นี้จะมีทั้งหมด 6 ชิ้นนะครับผมจะมีเป็นโซฟายาวนะครับ เนี่ยฮะโซฟายาว 1 ตัวนะครับ ไม้แผ่นเดียวนะครับ ลายสวยๆกันเลยทีเดียว แล้วก็มีโซฟาตัวเล็กนะครับเก้าอี้เดี่ยวนะครับ จะมี 4 ตัวนะครับ แล้วก็มีโต๊ะกลางนะครับผมตัวหนึ่งนะครับ นี่ฮะ เป็นไม้แผ่นเดียวทั้งหมดนะครับ นะฮะ สนใจก็สั่งจองกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวจัดราคาโปรโมชั่นนะครับผมชุดนี้ปกติ 35,000 บาทนะครับ วันนี้ลดเหลือ 29,000 บาทนะครับผม สนใจรีบเลยนะครับผม พร้อมจัดส่งนะครับทั่วประเทศนะครับ สนใจก็สอบถาม ทาง inbox ได้เลยนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับผม